สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิสรยามดี ดิฉันจะมานำเสนอการถอดบทเรียนเรื่อง การออมเงินฝากธนาคารโรงเรียนค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงอภิญญาพิรักษา 2. เด็กหญิงนิชาสู้ศึก 3. เด็กหญิงพิทยาพรสันทนา 4. เด็กชายภัทรดนัยอุ่นจิต ทำอะไร
ออมเงินฝากธนาคารโรงเรียนค่ะ
ทำไปทำไม
ไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นค่ะ
ทำอย่างไร
นำเงินที่เหลือใช้ในโรงเรียนนำมาออม และนำไปฝากที่ธนาคารโรงเรียนค่ะ
สามห่วงคือ 1. ความพอประมาณ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยและเก็บออมวันละนิดค่ะ
2. ความมีเหตุผลใช้เงินอย่างระมัดระวังและมีเหตุผล และควรทำตารางออมเป็นประจำจนเกิดนิสัยค่ะ
3. มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ใช้เงินออมเมื่อยามจำเป็น เช่น เกิดอุบัติเหตุและเจ็บป่วยค่ะ
สองเงื่อนไขมีดังนี้นะคะ เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม 1. เงื่อนไขความรู้ การออมคือการสะสมเงินเพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตค่ะ ดังสมการ การออมคือรายได้ลบการเงินออม เท่ากับเงินใช้ค่ะ
2. เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ขยัน อดทน และมีวินัยในการใช้จ่ายครับ
สี่มิติคือ ด้านสังคมทำให้มีฐานะมั่นคงและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ ด้านวัฒนธรรม ชีวิตที่มีความสุขมักเริ่มต้นจากคำว่าออม ด้านเศรษฐกิจทำให้มีฐานะมั่นคงค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อม มีเงินร่วมบริจาคและมีจิตสาธารณะรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอการถอดบทเรียนเรื่องการออมเงินฝากธนาคารโรงเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ